มาจ้าพี่ๆจ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้องแล้วนะคะ แม่นะคะ รีบเก็บรีบกดกันไปเลยนะคะใครได้ยินเสียงแล้วนะคะ กดหนึ่งให้หน่อยจ้า นะคะใครได้ยินเสียงแล้วนะจ๊ะตอนนี้นะแม่กดหนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้จะเปิด flash sale ให้นะคะ คุณพี่เคาะจอเคาะหัวใจกดแชร์กันไปขอ 5 แชร์ วันนี้น้องจะเปิด flash sale สำหรับงานเสื้อฮูดกันแดดให้เลยนะคะ เป็นเสื้อฮูดกันแดดจริงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสามารถกันแดดได้จริง เพราะว่าตัวนี้ผ่านการทดสอบแล้วคือคนสั่งกันเยอะมาก รีวิวจึ้งรีวิวปังคุณพี่ ยอดขายตอนนี้ขายไปแล้วก็ 300,000 ตัวจ้ะ นะคะขายไปแล้วก็ 300,000 ตัวแล้วได้ป้าย Top Choice ด้วยแม่นะคะ รีวิวจึ้งรีวิวจริงนะคะคุณพี่ขาตัวนี้ได้ป้าย Top Choice เนาะรีวิวมากกว่า 4.5 ดาวขึ้นไปถึงจะได้ป้าย Top Choice นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมกันแดดค่ะพี่ๆจากราคาเต็ม 450 บาท วันนี้เหลือแค่ 350 บาทเท่านั้นเลยแม่ ลดไปเลยค่ะฉ่ำๆนะคะ 100 บาทใครเห็นราคาถูกกว่านี้สามารถกดชำระเงินได้เลยนะแม่ เพราะว่าหลายบางคนเนี่ยจะได้คูปองส่วนลดไปนะแม่นะ ใครที่แบบว่าเข้ามา อุ้ยทำไมน้องจ๋าบอก 350 แต่คุณพี่เนี่ยได้ไป 345 315 บาท คุณพี่ขาแต่ละเครื่องเนี่ยจะได้คูปองไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครได้ราคาถูกกว่าที่น้องจ๋าบอกคุณพี่สามารถกดชำระเงินได้เลยนะคะ เขาจะล็อกราคาให้แบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะจัด flash sale ให้เนาะสำหรับ 350 บาทนะคะคุณพี่ขาเหลือแค่ 100 เซตเท่านั้นจ้ะ นะคะแค่ 100 เซตแรกเท่านั้นนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใครสนใจนะคะ ใครไม่มั่นใจว่าจะกดไซส์อะไรนะคะ พี่ๆสามารถสอบถามได้เลย ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมกันแดดมีให้เลือกหลากหลายไซส์เลยแม่ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เพราะว่าสีเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 10 สีเลยจ้ะพี่ๆจ๋ามีตั้งแต่สีฟ้าอ่อนนะคะ สีม่วง สีชมพูพาสเทลพาใจ สีขาวสีเทาสีดำสีกรมนะคะสำหรับพี่ๆผู้ชายเนาะสีน้ำเงินก็ได้นะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวพาสเทล สีแดงตุ่น สีส้มชาไทยก็มานะคะ สีเหลืองนะก็มีคุณพี่ แล้วก็สีโกโก้นะคะ คุณพี่ขา มีให้ทั้งหมด 3 ไซส์เลยแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น free size up size super size นะคะ ใครไม่มั่นใจว่าต้องกดไซส์อะไรคุณพี่สามารถสอบถามน้องได้ เดี๋ยวน้องบอกให้เลยนะแม่นะ ใครไม่มั่นใจว่าจะต้องกดไซส์อะไรนะคะ พี่สามารถสอบถามได้เลย เพราะตัวนี้มีให้เลือกหมด 3 ไซส์กันไปเลยนะคะ มีให้เลือกหมด 3 ไซส์กันไปเลยนะแม่นะ อ่ะใครอยากได้ไซส์ไหนสีไหนนะคะ สามารถกดได้เลยนะคะพี่ๆขาใครอยากได้ไซส์ไหนสีไหนสามารถกดได้ในตะกร้าเลยนะคะ อย่างที่น้องจ๋าบอก วันนี้ราคาเต็ม 450 บาทนะคะคุณพี่น้องจัดให้เลยจ้ะนะคะ เหลือแค่ 350 บาทเท่านั้นเลยลดไปเลยค่ะ ใครไม่ทันนะคะใครไม่ทันยังไงนะแม่บอกมาได้เลย หรือใครเห็นราคาที่ถูกกว่าที่น้องจ๋าบอกคุณพี่คะสามารถกดชำระเงินได้เลยนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้าคือแบบใส่สบายแล้วเป็นผ้ากันลมด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ผ้ากันลมแต่ว่าระบายอากาศดีนะคะพี่ๆขาเป็นเสื้อคลุม มีซิปมีกระเป๋าให้ด้านหน้ามีฮูดนะคะ มีหมวกให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยแม่ แล้วคือสามารถซักเครื่องซักทำความสะอาดได้เลยนะคะสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆเนาะรอบอกไม่เกิน 40 นะคะคุณพี่กด free size ได้เลยนะคะ กด free size ได้เลยนะคะสำหรับสีน้ำเงินสีกรมสีดำเนาะคือจะความใหญ่เขาเนี่ยใหญ่กว่าไซส์อื่นๆนะคะคุณพี่ขาสีน้ำเงินสีกรมสีดำเนาะนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าตัวอื่นๆนะคะ กว่าสีอื่นๆเลยนะคะสำหรับ up size นะคะ up size เนาะรอบอกนะคะ ไม่เกิน 42 สามารถกด up size ได้เลยนะคะ แต่สำหรับสีน้ำเงินสีกรมสีดำนะคะ รอบอกได้ถึง 46 เลยแม่นะคะสำหรับ up size นะคะ สีน้ำเงินสีกรมสีดำรอบอกได้ถึง 46 เลยจ้า แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะคะสำหรับสาวๆ plus size นะคะ หรือว่าพี่ๆ super size นะคะ วันนี้นะคะ สีน้ำเงินสีกรมสีดำเนาะรอบอกเนี่ยได้มากถึง 50 เลยค่ะพี่ๆค่ะรอบอกได้สูงสุด 50 นะจ๊ะ แล้วก็สำหรับสีอื่นๆ สีม่วง สีชมพู สีฟ้า สีขาว สีพาสเทลต่างๆ นะแม่ รอบอกได้ถึง 43 เลยค่ะนะคะ แต่ละตัวเนี่ยสามารถยืดได้นะคะ 2-3 นิ้วเลยแม่นะคะ ยืดเพิ่มได้อีก 2-3 นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกเนื้อผ้าดีค่ะคุณพี่ขาถ้าไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจเรื่องไซส์สามารถสอบถามได้เลยนะคะ แล้วมีสีให้เลือกเยอะมากพี่ๆ มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่น้องจ๋าบอกเนาะ สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีขาว สีเทา คุณพี่ตอนนี้เหลือแค่ 20 เซตสุดท้าย พูดไปพูดมาแอดมินสกิดบอกว่าจะหมดแล้วจ้านะคะ 100 เซตแรกจะหมดแล้วจ้า ใครที่กดใส่ในตะกร้าไว้ยังไม่ชำระเงินพี่ๆจ๋าชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ ใครที่กดใส่ตะกร้าไว้นะคะ รีบชำระเงินให้จบภายในไลฟ์เลยนะแม่ วันนี้ราคาเริ่มต้นนะคะเหลือแค่ 350 บาท ใช้ได้ยินราคาถูกกว่านี้นะแม่ ใครเห็นราคาถูกกว่านี้นะคะ สามารถกดชำระเงินได้เลยนะคะ ไปเลือกไซส์ในตะกร้าได้เลยพี่ๆจ๋าถ้าไม่มั่นใจนะคะ พิมพ์รอบอกมาได้ เดี๋ยวให้แอดมินตอบให้จ้า